บอยวงกางเกงทัวร์ลงยับหลังโพสต์ถึงหนุ่มกะลาปมมือที่สามจากกรณีหนุ่มกะลาออกมาไลฟ์ยอมรับผิดทั้งหมดโดยบอกว่าแยกกับภรรยามาสองปีแล้วกำลังมีการพูดคุยเรื่องหย่ากันนั้นและคาดว่าจะจบภายในเดือนนี้ต่างก็มีแฟนคลับแสดงความคิดเห็นเป็นสองมุมโดยแฟนคลับบางส่วนก็แยกแยะระหว่างผลงานกับเรื่องส่วนตัวได้บางส่วนก็ผิดหวังล่าสุดเพจอีกี้ขยี้ข่าวได้โพสต์ภาพแคปข้อความของนักร้องหนุ่มบอลวงกลมค่าย ที เอ็ม จี Record ที่โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ถึงชาวเน็ตกรณีหนุ่มกะลาไว้ว่าพอพี่หนุ่มเจ้าชู้ทำรับกันไม่ได้คิดดีๆในชีวิตคุณรวมถึงคุณด้วยมีใครบ้างที่นอกใจคนรักแต่คุณยังรักและให้อภัยเสมอมาพี่หนุ่มก็มนุษย์เราก็มนุษย์นิกรับชีวิตใครชีวิตมันใจเขาใจเราครับคุณคนดีทั้งหลายซึ่งหลังจากที่นักร้องหนุ่มโพสต์ไปก็เจอกระแสทัวร์ลงจากชาวเน็ตเป็นจำนวนมากก่อนที่เจ้าตัวจะลบโพสต์ในเวลาต่อมาและเขียนข้อความขอโทษลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวไว้ว่าจากโพสต์ที่ผมได้โพสต์ไปผมต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับจริงๆผมแค่อยากจะใช้สิทธิในการแสดงความคิดเห็นของผมเองซึ่งผมไม่ได้มีความคิดที่จะสนับสนุนหรือยกย่องเรื่องการนอกใจว่าเป็นสิ่งที่ถูกไม่มีใครยอมรับการถูกนอกใจได้รวมไปถึงผมด้วยครับแต่ด้วยคำที่ผมใช้ในการโพสต์มันทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดและคิดว่าผมเห็นด้วยกับเรื่องนี้ผมต้องขอโทษทุกๆคนจากใจจริงๆอีกครั้งนะครับและเรื่องนี้จะเป็นบทเรียนให้กับผมในการจะโพสต์แสดงความคิดเห็นอะไรออกไปครับ